สวัสดีครับ เอา วันนี้พามาดูงานนะครับ นี่เราจะเทตรงนี้ เนี่ยนะครับ แปลงนี้ ก็น่าจะหลายร้อยเที่ยวนะครับ แต่ว่าอุปสรรคที่มีในหน้าฝนนี่ก็นี่ครับ เป็นทางขึ้นใหม่แล้วก็เข้ามาก็สะเงรำ เอ้ย ยกเลยได้คริส มันดันไม่ขึ้นน้อง ยกเลย ขาแรงประจำทีมงานเกมก่อนเขาครับ เอ๊ะ น่าจะให้รถอาจารย์ชายเข้ามาก่อนนะนี่ ตรงนี้ก็จะเทนะครับ นี่เท แต่ไม่รู้จะเทยังไงนี่ จะไหวหรือไม่ไหวครับ เดี๋ยวเรามาดูสเต็ปจวดก่อน เอ้ย มันไม่ขึ้นน้อง พอ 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 เปิดฝาข้างเอ้ย ไอ้คริส เฮ้ย เปิดข้างก่อน เปิดฝาข้าง เฮ้ย มาช่วยดูกันก่อนเอ้ย เปิดฝาข้างเอ้ย เดี๋ยวมันคว่ำ เริ่มใส่ดินได้เยอะแท้วะ เออ หนัว เอายก ใส่ดินหน้าฝนครับ ดูครับ โอ้ มิดล้อเลยพี่น้อง ดีดเลย เฮ้ย ดีด ดีดขึ้น เอาผานใส่ดีดขึ้น ดีดฝั่งนี้เด้อ เฮ้ย ดีดฝั่งนี้ มันดันไม่ขึ้นดอก มันมิดล้อแล้ว ดีดฝั่งนี้ ธง ปักเลย พอ เอา มันไม่ไปดอก มันไม่ไป มันบอกอะไรไม่ค่อยจะฟังครับนี่ เนี่ย มิดล้อนัดนี้เลยนี่ มันจะไปได้บ่นี่นาเรา ไปเลย ถ้าวิ่งทางนี้น่าไม่รอด ดูแล้วไม่รอด เออ ไว้หนาๆ ก่อน เฮ้ย ย่ำเลย ไปลองมา ธง ให้ขึ้นมาก่อน เดี๋ยวมันเกะกะกัน ไอ้เบิร์ด ไปช่วยปิดฝามันดิ ไอ้ธงอย่าเพิ่งเข้ามานะ ให้ขึ้นมาออกก่อน ไปช่วยเบิดเจียงเวียเนาะ เบิดบ้านเลย เฮ้ย เหยียบอ้อยเขานะเว้ย อ่ำเคยซูนงี้นี่ แล้วบางเสียค่าปรับที่ไหนอย่างงี้ ขึ้นไปทางโน้นเลย ไปจอดตรงโน้นแห้งๆ นั่นน่ะ ตรอเกรียม ตรอเกรียม ไปจอดอยู่โน่น เหยียบตรงนี้ให้มันแน่นก่อน ดีนะครับที่ไอ้ดินเราเนี่ยมันจะมีลูกรังมาด้วย นี่มีลูกรังผสมผสานมา จมตรงไหนเทตรงนั้นเลยแล้ว เดี๋ยวดูครับ มันน่าจะมีที่หลวมอยู่ไม่กี่ที่ ตรงนี้ก็จะเป็น นี่เขาจะทำเป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับ บ้านน็อกดาวน์ เขาชอบสไตล์บ้านสวน ไอ้ตรงนี้น่าจะไม่รอด เฮ้ย ให้มันถอยมา ธง ธง ถอยมา ถอยแต่งทางไว้ก่อน เฮ้ย ด้วยตรงไหนหลวมให้มันเทเลย เนี่ยสภาพทางครับ วิ่งประมาณห้าหกรอบนี่ก็เกม อันนี้รีบแต่งทางไว้ก่อนเลยดีกว่า ไม่งั้นไม่ได้ เฉพาะแต่ทำทางนี่ก็จะ 100 เที่ยวแล้วมั้งหัวหน้า เนี่ย จากนี่ไปโน่นนะ เอา อยากได้ก็ต้องลงทุนครับ เฮ้ย ไล่มานี่อีก ย่ำมาเวียนแน่นแต่จะได้ ถอยย่ำดู มูให้มันแน่นหน่อย ดูครับ มันน่วมอยู่ อ๋อ ឡើងទៅនោះ ចាំគេหน่อย ไอ้ឡើងទៅនោះเนาะ รถไถต้องไปอยู่ฝั่งนู้นครับ เทแล้วก็ดันตามมาเลย เลย รถอาจารย์ชายครับนี่ มาเลย มาเลย ลูกพี่ไม่มานะครับ นี่ส่งไอ้แม่มดมา ถอยยาวมาเลย นี่เที่ยวแรกว่าจะส่งให้อาจารย์ชายลงก่อนนะเมื่อกี้ จะได้ลองเครื่อง อ๋อ เอ้า มันฟรีได้ไง โอ้ ดอกยางไม่มีเลยหัวหน้า โอ้ อาจารย์ชาย นี่ต้องเสริมไปอย่างนี้แหละครับ ต้องเททำทางก่อนครับ ไม่งั้นเข้าไปไม่ได้หรอก เลย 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 ว้า เอา ฝากติดตามด้วยครับว่างานนี้จะจบไหม หรือยังไง อ๋อ สวัสดีครับ